วาตะสมุฏฐานสำรับอาหารคนธาตุลม ยายจ๋าต้องเก็บยาตอนนี้เลยเหรอคะ
ใช่แล้ว ยายจะใช้ดอกพิกุล ต้องเก็บช่วงกลางคืนถึงก่อนรุ่งเช้าเนี่ยละ
เมื่อเดินไปถึงต้นพิกุล ยายเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่งกุมท้องอยู่ใต้ต้น หน้าตาซีดเผือด
ยายคะ เด็กคนนี้มาจากไหนกันคะเนี่ย หนูแน่นท้อง เวียนหัว ช่วยหนูด้วยค่ะ
อาการแบบนี้วาตะสมุฏฐานแน่ๆ ต้องรีบรักษา
ชื่อเหมือนคาถาเลยนะยาย ถ้ายายร่ายมนต์แล้วมีผีออกมา แมวกระโดดเผ่นก่อนเลยนะ
เวลาแบบนี้เขาไม่พูดเรื่องนี้กันหรอกนะเจ้าตัวเล็ก
ยายใบรีบก่อเตาต้มสมุนไพร มีแสงไฟสีส้มส่องหม้อเหมือนมีเวทมนต์ ข้างๆมีขิง ข่า ตะไคร้ พริกไทย และใบกะเพรา
ของเผ็ดร้อนนิดๆ ช่วยให้ลมเดินดี ลดแน่นท้องได้ ได้ผลดีกว่าคาถาผีทุกแบบแน่ๆ เจ้าตัวเล็ก อ้าวบุงกี ยกไปให้น้องดื่ม
เดี๋ยวรอตรงนี้นะฮะ รู้สึกแปลก ๆ
ไม่ได้ไม่ได้เจ้าตัวเล็ก มาด้วยกันเดี๋ยวนี้เลย
เด็กน้อยค่อยๆจิบน้ำสมุนไพร สีหน้าของเธอเริ่มดูสดใส
ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้หนูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
แล้วหนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ล่ะ
แม่ให้หนูรอตรงนี้
อ๋อ ยายเข้าใจแล้ว
แต่หนูยังไม่เข้าใจค่ะยาย
ได้สิ เดี๋ยวยายจะอธิบายให้ฟัง ไฟกับลมเป็นของคู่กัน หากมีไฟมาก ลมก็จะมากตาม หากมีไฟน้อยลมก็จะน้อย คนที่เป็นวาตะสมุฏฐาน ก็คือมีลมมาก หากมีลมมากไฟก็จะย่อมตามมามากเช่นกัน เราจะรับประทานอาหารรสร้อน เพื่อกระจายไฟ ถ้าเป็นอาการลมมากแต่อยู่ในท้องเช่นท้องอืดท้องเฟ้อ ให้รับประทานอาหารรสร้อน
อาการแบบนี้เหมือนหนูจะเคยเป็นเลยค่ะ
ใช่ใช่ ตอนนั้นยายก็จะเอาอาหารรสร้อนมาให้หนู แล้วก็ทำน้ำตะไคร้ใส่ใบมะกรูด แล้วให้หนูจิบ
และที่ยายเคยเป็น บ่นว่าปวดหัวหน้ามืด อันนี้เกี่ยวกับลมหรือเปล่าคะ
ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นอาการของลม ลมมากแต่พัดขึ้นบน ต้องกินอาหารรสเย็น รสขมนำ
ส่วนแม่เคยเป็นอาการลมน้อยจ้ะ ตอนนั้นแขนขาอ่อนแรง ยายก็เลยทำต้มโคล้งปลากรอบมาให้แม่ทานจ้ะ แล้วก็จิบน้ำใบสะระแหน่
ยายคะ ที่หนูไม่เข้าใจไม่ใช่แค่เรื่องวาตะสมุฏฐานนะคะ แต่ว่าวันนั้นที่หนูจะถามหนูหมายถึงน้องที่อยู่ใต้ต้นพิกุลค่ะ
อ๋อ เด็กคนนั้นน่ะเหรอ จริงๆแล้ว เมื่อห้าปีที่แล้ว เขามาเล่นน้ำตกกับคุณแม่ของเขาในจุดนั้น มาพร้อมกับน้องสาวด้วยนะ แต่ว่าโชคร้าย เด็กน้อยประสบอุบัติเหตุ เขาก็เลยยังรอแม่ของเขามาจนอยู่ถึงทุกวันนี้ แต่หนูไม่ต้องห่วง หนูไม่เจอน้องเขาแล้วละ ถึงเวลาที่เขาต้องไปแล้ว
เป็นอย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้วค่ะยาย
แล้วคืนนี้ยังจะไปฮาโลวีนกันอยู่ไหม บุ้งกี๋
ไปสิ รับบทเป็นแม่นาคพระโขนงแล้ว จะผิดนัดกับเพื่อนๆได้ยังไงล่ะ